วันนี้ในอดีต เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือวันนี้เมื่อ สามสิบห้า ปีที่แล้ว ตรงกับวันเสาร์ ในช่วงค่ำ ณ พุทธสถานสันติอโศก กรุงเทพมหานคร นายชัยภักดิ์ ศิริวัฒน์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มาขอพบพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ เพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาของมหาเถรสมาคมกับสันติอโศก นายชัยภักดิ์ ศิริวัฒน์ ได้พบพ่อครูที่โบสถ์ของพุทธสถานสันติอโศก โดยการเจรจา นายชัยภักดิ์พยายามเป็นตัวกลางให้พ่อครูหรือพระชาวอโศก ได้พบปะพูดคุยกับทางฝ่ายกรมการศาสนา เพื่อหาข้อยุติที่เหมาะสม ตามความเชื่อในแนวทางพุทธศาสนา ที่มีความแตกต่างกัน
ใหญ่ จะมองเหมือนเราชอบคนร้ายจนต้องปราบปรามหรือ การช่วยพ้องชน เลิกโกรธลงเลวทรามหลอกก็สอนก็ห้ามเป็นน้ำใจใครเล่า ช่วยคน นั้นชั่วนักหรือใครคือตัวการคุณหรือเรา แค้นหนักชะไหน ใจเจ้า เพลาเถิดเพลาขอเราทำดีเถิด